รูปคู่กับรถเร็ว เดินตามพี่ดิน้ำตาล
มา เข้ามา โอเคครับผมสวัสดีครับพูดจาภาษาพ่วงข้างช่างตั้มนะครับ วันนี้ช่างตั้มมาติดตั้งพ่วงข้างที่อำเภออะไรคุณพี่
แก้ว
อำเภอ สระแก้วเหรอ
อำเภอเมือง
อ๋อ
จังหวัดสระแก้ว
อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วบ้านศาลาลำดวนใช่ไหม
ใช่
ครับผม ตัวนี้นะครับ ติดตั้งกับตัวเวฟ 110i นะครับสีน้ำเงินขาวเนาะลูกค้าเลือกที่จะเป็น พ่วงข้าง VIP เบาะถอดได้นะครับ VIP ตรงไหนเบาะก็มีที่นั่งนะครับราคาค่าตัวเขาอยู่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลงให้อีกทีนึงนะครับมาดูรายละเอียดเนาะ ประตูนะครับก็จะเปิดแบบนี้เห็นไหมฮะเปิดปุ๊บประมาณนี้กว้างขวางเลยเนาะกว้างขวางเลยแล้วมาดูด้านหลังมา ไล่มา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 ตามมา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  ตามมานี่ฮะลูกค้าขอที่จะเป็นตะกร้าจัมโบ้เห็นไหมฮะเปิดขึ้น กว้างขวางเลยนะครับไปจับจ่ายตลาดซื้อข้าวซื้อของก็มีกุญแจล็อกให้ด้วยนะครับมีไฟหลีไฟเลี้ยวนะครับเอกลักษณ์ของช่างตั้มนะครับต้องมีผีเสื้อ3ตัวเนาะผีเสื้อ3ตัวตอนนี้นะครับเป็นพ่วงข้าง บรรทุกอยู่ เนาะบรรทุกอยู่เดี๋ยวช่างตั้มจะให้เป็นพ่วงข้างเบาะข้างเดียวก่อน ให้ดูก่อนนะเป็นเบาะข้างเดียวตัวนี้เราสามารถเลือกปรับได้จะเป็นเบาะข้างเดียวหรือจะเป็นเบาะตัว VIP นะครับ หมุนเลยนะตัวนี้จะเป็นน็อตใช้ประแจเบอร์17เนาะ ถือสองไว้เดี๋ยวไปเอาเบาะก่อน อันนี้คือจะเป็นเบาะพิงข้างนะครับตัวนี้เป็นเบาะ สปอร์ตน้ำตาลนะครับ ใส่เข้าไปเลย จะกลายเป็นเบาะข้างเดียวนะครับ ติดสี หรือติดน็อต โอเคเป็นเบาะข้างเดียวแล้วประมาณนี้เลยนะครับเป็นเบาะข้างเดียวแล้วนั่งได้ข้างเดียวนะครับเป็นเบาะข้างเดียว เนาะเดี๋ยวต่อไปเราจะทำเป็นเบาะตัว VIP ให้ดูนะครับ มาดูตัวนี้นะครับถ้าเราไม่ใช้ติดรถไปนะครับเป็นเก้าอี้นั่งได้ด้วยนะครับถอดได้ด้วยนะครับใส่เข้าไปเขาจะมีเขี้ยวล็อก ให้อยู่นะใส่เข้าไป ทางใครทางมันปุ๊บประมาณนี้ จะใช้งานแบบนี้ก็ได้นะครับไม่ต้องเบาะพิงหลังก็ได้นะ เบาะพิงหลังเดี๋ยวผมจะมีให้อีกนะเบาะพิงหลังด้านหลังเนี่ย เบาะพิงหลังนะครับใส่เข้าไป ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับตัวนี้เป็นเบาะ VIP แล้วเนาะ ก็ดูรอบคันเลยนะครับ ก็จะมีกระจก นี่ฮะ กระจกมองหลังให้ กระจกมองหลังให้หนึ่งนะครับแล้วก็จะมี ตะกร้าเก็บของใต้หลังคาไซส์จัมโบ้เลยนะครับใส่กระเป๋านักเรียนได้สบายๆชิวๆเลย มีเหล็ก จับกันตกให้ด้านฝั่งมอไซค์ด้านหน้าก็มีหนึ่งตัวด้านหลังก็มีหนึ่งตัวนะครับเหล็กจับกันตกให้ เนาะ ตัวนี้ เน้นย้ำเสมอว่าพ่วงข้างช่างตั้มนะครับเป็นพ่วงข้างป้ายแดงนะครับ แม็กใหม่ยางใหม่โช้คใหม่เหล็กใหม่ ทุกทั้งหมดเป็นพ่วงข้างของช่างตั้มเป็นพ่วงข้างป้ายแดงนะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามด้วยทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นฮะ
ดาว
ดาว ด้านหน้าไงก็มี
ไม่เห็น
มีดาวด้านหน้าเห็นไหมเห็นไหม มีดาวอยากเป็นดาวใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้เอามา สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หน้าเพจ Facebook TikTok YouTube นะครับพิมพ์เข้าไปเป็นภาษาไทยเท่านั้นนะครับพิมพ์คำว่าพ่วงข้างช่างตั้มนะครับ พ่วงข้างช่างตั้มเจอแน่นอนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างตั้มเนาะ ขอบคุณครับผมสุดท้ายนี้โชคดีมีชัยมีความสุขทุกคนครับผมสวัสดีครับ